รูปแบบการเปลี่ยนสถานะที่เรามักเห็นได้บ่อยครั้ง คือการเปลี่ยนสถานะของน้ำแข็ง เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นก็จะกลายเป็นของเหลว และเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นไปอีก น้ำก็จะกลายเป็นแก๊สหรือไอน้ำ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนสถานะภายใต้อุณหภูมิ จนกระทั่งในปี 1935 ยูจีน วิกเนอร์ และฮิลลาร์ด ฮันติงตัน ได้นำเสนองานวิจัยในเรื่องความเป็นไปได้ของการดัดแปลงสภาพโลหะของไฮโดรเจน ซึ่งเป็นการนำแนวความคิดไปสู่การเปลี่ยนสถานะภายใต้ความดัน การคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงสถานะภายใต้ความดัน เมื่อความดันไม่สูงมาก ไฮโดรเจนมีลักษณะโปร่งแสงและมีสภาพเป็นฉนวนไม่นำไฟฟ้า แต่เมื่อเพิ่มความดันมากขึ้นไปอีก กลุ่มไฮโดรเจนมีการอัดตัวกันมากขึ้นจนเป็นสีดำ เรียกว่าแบล็คไฮโดรเจน และมีสภาพเป็นสารกึ่งตัวนำที่มีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้าอยู่ระหว่างตัวนำและฉนวน เมื่อเพิ่มความดันมากๆไปถึงขั้นหนึ่ง ไฮโดรเจนจะมีสมบัติประเภทโลหะที่มีความแวววาว ซึ่งเรียกว่า Metallic Hydrogen ที่มีสมบัติเป็นตัวนำ จากแนวคิดนี้ได้มีการคำนวณทางคณิตศาสตร์ จากแผนภาพกราฟ การเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวาหมายถึงการเพิ่มความดัน เมื่อถึงความดันที่ประมาณ 500 กิกะปาสคาล ซึ่งเป็นความดันที่มากกว่าใจกลางโลก ซึ่งใจกลางโลกนั้นมีความดัน 360 กิกะปาสคาลเท่านั้น จึงทำให้วัสดุที่มาใช้ในการทดลองนี้ต้องมีความทนทานในระดับ 500 กิกะปาสคาล ซึ่งนั่นก็คือเพชร ในปี 2017 ลังกา ดีแอส และไอแซค ซิลเวรา จากมหาลัยฮาร์วาร์ด ได้ตีพิมพ์งานวิจัยในนิตยสาร Science เรื่องการสังเกตสถานะของวิกเนอร์ ฮันติงตันใน Metallic Hydrogen โดยใช้ทั่งเพชรบีบทั้งบนทั้งล่าง โดยไฮโดรเจนนั้นอยู่ตรงกลาง เมื่อความดัน 205 กิกะปาสคาล ไฮโดรเจนจะมีความโปร่งใสและมีสมบัติเป็นฉนวน เมื่อเพิ่มความดันถึง 415 กิกะปาสคาล บริเวณตรงกลางจะเป็นสีดำจึงเรียกว่าแบล็คไฮโดรเจน มีสภาพเป็นสารกึ่งตัวนำ เมื่อความดันถึง 495 กิกะปาสคาล จะพบว่ามีการสะท้อนแสงและมีความมันวาว ซึ่งเป็นสมบัติสำคัญอย่างหนึ่งของโลหะ ซึ่งทำให้ไฮโดรเจนนั้นกลายเป็นสภาพโลหะที่เรียกว่า Metallic Hydrogen และมีสภาพตัวนำทางไฟฟ้าหรือไม่ ไม่สามารถตรวจสอบได้อย่างแน่ชัด เนื่องจากถ้านำออกมาจากทั่งเพชร จะทำให้ความดันนั้นลดลง Metallic Hydrogen ก็จะกลายสภาพเป็นไฮโดรเจนธรรมดา จึงไม่สามารถศึกษาสมบัติอื่นๆของ Metallic Hydrogen ได้มากกว่านี้ ประโยชน์ของการเปลี่ยนแปลงสถานะภายใต้ความดันสูง การศึกษาใจกลางดาวเคราะห์ เนื่องจากภายในใจกลางดาวเคราะห์มีความดันอยู่สูงมาก ดังเช่นโลกที่ณใจกลางมีความดันสูงประมาณ 360 กิกะปาสคาล แต่ถ้าที่ดาวพฤหัสที่ใจกลางดาวพฤหัสจะมีความดันสูงกว่าโลกเป็นอย่างมาก การศึกษาภายในความดันสูงจึงมีความสำคัญในการเข้าใจโครงสร้างของดาวเคราะห์ภายในใจกลางให้มากขึ้นได้ และอีกหนึ่งตัวอย่าง ตัวนำยิ่งยวดหรือ superconductor ที่โดยปกติจะใช้การลดอุณหภูมิให้ต่ำมากๆ จนถึงอุณหภูมิวิกฤต วัสดุนั้นจะเกิดสภาพตัวนำยิ่งยวดที่ทำให้วัสดุนั้นมีความต้านทานทางไฟฟ้าเป็นศูนย์ แต่การใช้ความดันช่วยสามารถทำให้เกิดสภาวะตัวนำยิ่งยวดภายใต้อุณหภูมิห้องได้ ในวันที่ 14 ตุลา ปี 2020 ในนิตยสารเนเจอร์ได้ตีพิมพ์งานวิจัยเรื่องตัวนำยิ่งยวดที่อุณหภูมิห้องในคาร์บอเนตซัลเฟอร์ไฮไดรด์ที่ใช้ทั่งเพชรช่วยบีบให้เกิดสภาวะตัวนำยิ่งยวดได้เช่นเดียวกันกับการลดอุณหภูมิ การศึกษาการเปลี่ยนแปลงภายใต้ความดันสูงยังเป็นสิ่งที่เราต้องศึกษาอีกมากมายเพื่อการพัฒนาทางด้านนวัตกรรมและทางวิทยาศาสตร์ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe สวัสดีครับ